โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมทุน สองพัน บาทวันนี้อยู่กับเกมไดโนเสาร์ในค่ายของ พี เจ ทุน สองพัน กว่านะท่านผู้ชม มาลองเล่นไดโนเสาร์ในค่าย พี จี กันดูนะท่านผู้ชม เพราะส่วนมากแอดก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก เกมนี้ท่านผู้ชม เล่นนานๆทีอะ เปลี่ยนแนวบ้างนะท่านผู้ชม อยู่เกมเดิม แอดก็ไปไม่ได้เหมือนกัน โอ้โห เน็ตแอดเป็นอะไรเนี่ย มา โอ้โห หมุนติ้วๆเลย มา เบ็ดยี่สิบกันไปเลยละกัน โอเค ขอมาก็จัดให้ โอ้โห ได้สิบรอบหมุน ได้ซื้อฟรีเดียวนี่ก็คือจบนะ ถ้ามันไม่แจกอะ มา เจ็ดรอบหมุนนะผู้ชม หมุนหมุนไปจ้ะ อันนี้คือของได้ของฟรีนะผู้ชม แต่เราไม่ฟรีไง เราซื้อ free spin นะ โอเค อุ๊ย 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 เกือบบึ้มบั้มซัมเบ้เลยอะท่านผู้ชม เหลืออีกห้ารอบหมุน โอ้โห ไม่จ่ายเลยว่ะ อย่าบอกนะว่าไม่จ่ายเลย ของแท้มันต้องจ่ายอะเด้ อื้อหือ เพิ่มแต่รอบหมุนนะผู้ชม อื้อหือ จ่ายมาสองบาท เบ็ดยี่สิบซื้อไปพันห้า จ่ายมาสองบาท สองบาท กะห้ารอบหมุน มา อุ๊ย เคได้อยู่ อย่างนั้นมันก็พอเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง บิ๊กวินเป็นหนึ่งดอก แต่ให้แบบกระจอกกระจอก แอดก็ไม่เอา เราก็หัวดื้อซะด้วย ทุนมีสองพันเราก็ซื้อ free game bet ยี่สิบไง ทีนี้มันก็เหลือห้าร้อย พอเข้าใน free game มันก็ไม่จ่ายมันจ่ายมาสองบาท ทีนี้เราก็ว้าวุ่นไง แล้วก็ไม่มีตังค์กินข้าวไง เออ มาท่านผู้ชม สามรอบหมุน เพิ่งได้มาหกร้อยเองท่านผู้ชม รอบสุดท้ายแฟนสวยแต่เดี๋ยว มา โอเค ฮึบ ของแท้ อื้อหือ ซื้อไปพันห้า มันแจกแอดมาสามร้อยท่านผู้ชม แบบนี้เราก็เจ็บไง แล้วเราก็เหลือพันสองไง แล้วเราก็ไม่หยุดด้วยท่านผู้ชม เราไปให้สุดอะ คือสไตล์เราอะ เราต้องเล่นให้มันสุด รูปแบบ A มา โอเค ขอบึ้มบึ้มบัมบัม โอเค อุ้ย สิบเต็มแม็ก อือหื อ มา อืม ถ้ามันหมดก็ปล่อยให้มันไหลเลยท่านผู้ชม ไหลตายไปเลย แอดก็ไม่ยอมอยู่แล้วไง ก็คือพร้อมจ่ายอ่ะ อุ๊ย ของฟรีว่ะ ลงหรือเปล่า
ไอ้พี่ถ่ายไม่
เรียบร้อยท่านผู้ชม ไม่ลงด้วย อื้อหือ ขอแบบ comeback กลับมากลับมา มา อื้อหือ เหลือสามร้อยท่านผู้ชม ไม่จ่ายอีกแล้ว
อะไรวะนี่
อ่ะ หมุนให้มันสุดท่านผู้ชม อุ๊ย ยังกลับมาอยู่ สิบได้ไปต่ออยู่แล้ว ไอ้ไดโนเสาร์ โอเค โอ้โห จบเจ็บเจ็บ